สวัสดีค่ะ มีคำถามมานะคะว่าคำนี้แปลว่าอะไรนะคะ มันเป็นคำมาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ Magrood ไม่ทราบว่าเขาออกเสียงยังไง แต่คนสวีเดนออกเสียงว่า au pair โอแพร์ นะคะ แล้วก็คนไทยออกเสียงได้สองแบบนะคะ คือ aupair หรือ ออแพร์ มันคืออะไรเหรอคะ มันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ได้รับยกเว้นนะคะ เกณฑ์รายได้ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ โครนนะคะ ได้ไม่ถึงก็สามารถขอวีซ่าชนิดนี้มาสวีเดนได้นะคะ มาดูคำนิยามจากกรมตรวจคนเข้าเมืองสวีเดนนะคะ เขาบอกว่า au pair เนี่ยนะคะก็คือคนนะคะที่มาอยู่กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งในสวีเดนอย่างชั่วคราวนะคะ และได้รับค่าตอบแทนสำหรับการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็การดูแลเด็กของครอบครัวนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของการมาสวีเดนด้วยวีซ่าชนิดนี้ก็คือจะต้องมาเพื่อที่พัฒนาความรู้ทางด้านภาษาของตัวเอง แล้วก็พัฒนาความรู้เกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศอื่นก็จะพัฒนาภาษาอื่นนะคะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับประเทศนั้นนะคะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากนะคะสำหรับคนที่อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีนะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์ของสวีเดนนะคะ คือทำงานบ้านดูแลเด็กได้ค่าตอบแทนไม่สูงมากนะคะ แต่มีโอกาสได้เรียนภาษาและวัฒนธรรม ซึ่งมันจะคล้ายๆกับตอนที่ Magrood มา Magrood มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ก็จะเกณฑ์ต่างกันนิดนึง แต่เป้าหมายของเรานะคะ ก็คือมาเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมค่ะ ถ้าใครอยากเรียนภาษาสวีเดนนะคะ อย่างง่ายๆใช้งานได้จริงจากอดีตนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส นะคะ ติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ